นี่นะครับเพิ่งเสร็จจากงาน Thank you Party นะครับ
นี่นะครับ
โอ้ เมา ไม่เมา
แต่ละคน
กินเบียร์ไปแค่ประมาณ
รอรถมารับอีกแล้ว เช่นเคย
สี่ขวดสี่ถึงห้าขวดเอง
วันนี้เป็นวันที่ดีใจสุดในโลก
เราได้ถ้วยรวมอ่ะ
มันจบจาก ทุกๆอย่าง
ถ้วยรวมอ่ะ เชียร์วิแมนแบบยิ้มไม่หุบ
งาน Thank you Party ก็ผ่านไปแล้ว
ดีใจสุดๆอ่ะ
นี่นะครับ
ทุกคนแบบทีมเวิร์กมากอ่ะวันเนี้ย
สภาพแต่ละคน ไม่เมาก็มึน ไม่อึนก็มึน
ดูสภาพแต่ละคนนะครับ
โอ้ย
ดูสภาพแต่ละคนนะครับ
แย่มาก
มีพี่แคทไหนมีสองมีสามไอก็ทองแดง
ผมได้เหรียญ อ้าว ไม่มี เหรียญทองแดงกับเหรียญเงินครับเหรียญเงินจะส่งไปให้ทีหลังนะครับ
ตอนนี้นะครับ รอรถเมล์เหมือนเดิม
ตอนนี้
เอ้ย รอรถมารับเหมือนเดิม ทุกวัน
นี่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 
ต้องรอรถมารับทุกวัน
ดูสภาพ
รถไม่เคยตรงต่อเวลาเลย
อี
สักวันเดียว ไอ้มาร์คมึงจะถ่ายทำไมเออเฮียอะไรมึงนี่
นี่ โย
ว้าย
ว่าไง
กัดกัน
ไอเหรียญทอง
มันกัดกันแล้ว มันกัดกันแล้ว
นี่ครับ เหรียญคนได้เหรียญทองแล้วคนนี้ โอ้
เมื่อกี้ครับ
Yes sir
วิ่งไล่จับไอ้ดีมหน้าเกือบทิ่ม โอ้ยเละขบเลย
ไปครับเจอกันที่เมืองไทยครับ พรุ่งนี้ไปช้อปปิ้ง เย่
เสร็จอะไร